Go out, go out, go out, go out. Yeah. When I'm with the gang, I feel like fantastic. From พานครในสัตว์ไม่ได้มาจากแอนตาร์กติก ชีวิตไม่เหมือนละครในสัตว์จะปล่อยให้พาสอีก ถ้าเครื่องไม่ติดยังไงพวกกูก็ต้อง spark อีก Yeah แล้วคนละระดับกูมันโปรแต่พวกมึงมันคลาสสิกถึงเครื่องประดับพวกมึงไม่ต้องโชว์ของมึงพาสใจมึงร้อนในสัตว์ My heart so cold ยิ่งกว่าอาร์กติก แล้วพวกกูเพศาสกีทากูไม่เล่นยิมนาสติกคลาสสิกคลาสสิกกับแก๊งกูแม่งไม่ธรรมดาแต่พวกมึงแม่งคลาสสิกพวกกู smoking กัญชาเป็นพาสซีฟเป็นพาสซีฟพวกกูหยิบกระดาษขึ้นมาพับอีกก็พับอีก ถ้ามึงเป็นหนูไอ้สัสกูจับมึงเป็นอาหารดิกูมีกระสุนที่ไม่แต่อยู่ในแม็กเอาไปเลย30เพราะมึงเนี่ยมันไม่ใช่คนข้างในแก๊งไม่ใช่สมาชิกกูหยิบไฟแช็กก็ขึ้นมาจุดไอ้เชี่ยพวกกูก็ตาปิด เอ้ยมองในกระดาษไอ้เชี่ยทำไมมันเขียวจังหยิบดอกมายืนในท่าทำไมมันเหนียวจังผมแค่จะมาเที่ยวแต่เธอบอกมาเสียวกันกูทำจนเลือดเอาแต่เธอบอกว่าเสียวจังแล้วคนละระดับกูมันโปรแต่พวกมึงมันคลาสสิกถึงเครื่องประดับพวกมึงไม่ต้องโชว์ของมึงพาสใจมึงร้อนในสัตว์ My heart so cold ยิ่งกว่าอาร์กติกแล้วพวกกูเพศาสกีทากูไม่เล่นยิมนาสติกคลาสสิกคลาสสิกกับแก๊งกูแม่งไม่ธรรมดาแต่พวกมึงไม่คลาสสิกพวกกู smoking กัน